สวัสดีครับ วันนี้ก็มีข่าวดีมาบอกพี่ๆเพื่อนๆ YouTube สาย Short นะครับ แล้วข่าวนี้ออกมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนปีคศสองพันยี่สิบสอง นะครับ ก็ออกมานานพอสมควรแล้วนะครับ ก็ผมก็ได้ทำคลิป Short แล้วก็อธิบายไปแล้วในคลิป Short ที่ผมเคยทำตอนนั้นนะครับ ก็เป็นช่วงเวลาในข้อมูลนี้ออกมานะครับ มันจำกัดด้วยช่วงเวลาด้วยนะครับ ผมก็เลยไม่ได้อธิบายให้ละเอียด ในข้อมูลนี้เขาก็ได้เขียนไว้ว่า วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนนะครับ คศสองพันยี่สิบสอง นะครับ เทคคัทรายงานนะครับ เป็นเทคคัทนี้ก็เป็นบริษัทไฮเทคและสตาร์ทอัพก่อตั้งขึ้นในเดือนมิถุนายน ปีคศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นะครับ รายงาน นิวโมฮานะครับ นิวโมฮานี้ก็เป็นฝ่ายผลิตภัณฑ์นะครับของ YouTube โพสต์บล็อกอธิบายแนวทางแก้ปัญหานะครับ แก้ปัญหาข่าวปลอมที่ที่เผยแพร่ข้อมูลเท็จนะครับ นิวโมฮานะครับ ในนี้เขาก็ระบุด้วยนะครับ นิวโมฮาประธานบริษัทฝ่ายผลิตภัณฑ์ YouTube เปิดเผยต่อสื่อมวลชนว่า YouTube จะเปิดตัว หรือ YouTube Partner Forum นะครับ หรือโปรแกรมสร้างรายได้จากค่าโฆษณาสำหรับที่ทำคอนเทนต์ประเภท Creator YouTube Short ในในปีคศสองพันยี่สิบสาม นี้นะครับ ก็เป็นปีนี้นะครับ ก็มีดังนี้นะครับ โปรแกรมสร้างรายได้ ในฝั่งของ YouTube Short นะครับ มีอัตราส่วนแบ่งให้ Creator จำนวน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะดิดลิขสิทธิ์นะครับ ก็ YouTube ดิดลิขสิทธิ์นี้ก็หมายความว่าเขาจะเคลียร์นะครับ เคลียร์ลิขสิทธิ์ในเพลงนะครับ จะดิดลิขสิทธิ์เพลงต่างๆนะครับ เพื่อให้ Creator นะครับ Creator พวกเรานี่แหละ นี่แหละครับ เขาเรียกว่า Creator นะครับ เพื่อให้ Creator สามารถนำเพลงมาใช้กับ Short ได้หลากหลายขึ้น โดยไม่ต้องกังวลเรื่องปัญหาลิขสิทธิ์นะครับ ส่วนเงื่อนไขนะครับ เงื่อนไขสร้างรายได้บน YouTube Short นะครับ ก็มีดังนี้นะครับ ส่วนเงื่อนไขในการยื่นข้อเปิดสร้างรายได้บน YouTube Short ได้แก่ ผู้ติดตาม หนึ่งพัน Subscribe นะครับ แล้วก็มียอดวิว สิบ ล้านวิวในช่วง เก้าสิบ วันย้อนหลังนะครับ ก็ข้อมูลไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับ ถ้าเราฟังแล้วนะครับ ก็ ยอดวิวสะสม สิบ ล้านวิวนะครับ ในช่วงเวลา เก้าสิบ วันย้อนหลังนะครับ ก็สำหรับ เราที่แบบมือใหม่ก็อาจจะ คิดว่าเยอะนะครับ แต่สำหรับ คนที่เขาแบบมียอดวิวเยอะๆนะครับ ง่ายมากนะครับ สิบ ล้านวิวนะครับ เช่นพวกที่เขาดังเขาทำคอนเทนต์ดีๆนะครับ ที่มีเนื้อหาสาระตลกมกเฮฮานี่นะครับ เขาก็สามารถทำได้นะครับ แล้วก็ค่อนข้างจะได้ดีด้วยนะครับ ก็ข้อมูลประมาณนี้นะครับ ทีนี้ผมก็จะอธิบายเกี่ยวกับการนับวิวหน่อยนะครับ เพื่อเป็นความรู้ต่อ พี่ๆเพื่อนๆที่กำลังทำ YouTube นะครับ ส่วนเพื่อนๆท่านใด รู้แล้วก็ ขออภัยด้วยนะครับ ส่วนการนับยอดวิวนะครับ ก็มีหลาย แพลตฟอร์มด้วยกันนะครับ ทีนี้ผมจะอธิบายจากด้านบนมานะครับ ขอย้ำนะครับ ข้อมูลทั้งนี้ก็เป็นข้อมูล ที่เผยแพร่ด้วย แพลตฟอร์ม ของ YouTube นะครับ ส่วน Facebook นะครับ Facebook ก็นับยอดวิว เมื่อวิดีโอเล่นไปแล้วอย่างน้อย สาม วินาทีนะครับ Facebook Facebook Story นะครับ จะนับ หนึ่ง วิวทันที ที่เปิดดูนะครับ Story ของเขานะครับ แบบวิดีโอสั้นๆนะครับ เขาก็จะนับ หนึ่ง วิวทันทีเมื่อ เมื่อเปิดดูนะครับ ส่วนส่วน Instagram นะครับ Instagram นี้ก็ วิดีโอและ แอล จี ที วี นะครับ จะนับยอด ยอดจะนับยอดวิวนะครับ เมื่อเล่นไปแล้วอย่างน้อย สาม วินาทีนะครับ สาม วินาทีนี้ก็คือว่าไม่เยอะนะครับ นิดเดียวนะครับ ไอ จี Story จะนับ หนึ่ง วิวทันที ดีนะครับ เวลามันสั้นนะครับ ส่วน YouTube ของเรานะครับ YouTube ของเราค่อนข้างจะเยอะนะครับ YouTube จะนับ วิวก็ต่อเมื่อมีคนดูอย่างน้อย สามสิบ วินาทีนะครับ สามสิบ วินาทีก็ ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ถ้า หกสิบ วินี่ก็ หนึ่ง นาทีใช่ไหมก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าในในแพลตฟอร์มทั้งหมดนี้ YouTube ก็ ค่อนข้างจะเยอะกว่าเพื่อนนะครับ วิดีโอมีความยาวอย่างน้อย สามสิบ วินาทีจะนับ หนึ่ง วิวถ้าดูจบนะครับ อันนี้ ถ้าถ้าวิดีโอนั้นๆนะครับ ยาว สามสิบ วินาทีแล้วเราเปิดดูไม่จบเขาก็ไม่นับนะครับ นี่ก็เขาก็บอกแล้วนะครับวิดีโอมีความยาว สามสิบ วินาทีจะนับ หนึ่ง วิว ถ้าดูจบนะครับ ส่วนการไลฟ์ การไลฟ์ผ่าน YouTube นะครับ หรือว่าการไลฟ์สดนะครับ ในแพลตฟอร์ม YouTube นะครับ ทันทีมีผู้ชมเข้ามาก็ นับเป็นหนึ่งวิวนะครับ อันนี้ก็ดีนะครับโดยไม่ต้องรอนะครับ การไลฟ์สด ส่วน Twitter นะครับ Twitter อัปโหลดคลิป ได้ สองจุดยี่สิบนาที ก็สองนาทียี่สิบวินั่นเองนะครับ จะนับวิวนะครับเมื่อดูอย่างน้อยสองวิ และมีการแสดงผล บนจอมากกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เขาก็จะนับนะครับ ค่อนข้างจะจะดีนะครับ ส่วน TikTok นะครับ TikTok เขาจะนับหนึ่งวิวทันทีเมื่อวิดีโอเริ่มเล่นนะครับ หากเป็นการดูซ้ำซ้ำในวิดีโอเดิมก็จะนับ เป็นอีกหนึ่งวิวนะครับ ก็ค่อนข้างจะดีกว่าเพื่อนนะครับ TikTok ถ้า YouTube ของเรานับแบบนี้ก็ดีนะครับแต่ว่าการดูซ้ำ YouTube ถึงแม้ว่าจะไม่นับวิวนะครับ แต่เขาก็จะเพิ่มเครดิตให้เรานะครับ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับต่อ พี่ๆเพื่อนๆที่ กำลังทำ คลิปนะครับทำคลิป โดยเฉพาะ สาย YouTube Short นะครับ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ